แต่ก่อนอื่นขอแบ่งหน้าที่ให้แก่กันและกันก่อนเพื่อสะดวกแก่การเทศ โดยขออาราธนาพระคุณเจ้าที่นั่งอยู่ธรรมาสน์ใกล้อาตมาภาพนี้ เบื้องซ้ายมือนี้ได้แก่ท่านพระมหาช่วงโชติ หรือวงเล็บพระมหาเกียว จิรวัฒนเมธี จากวัดโคเขตตารามบ้านนางัว ตำบลนางัวอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี ท่านพระมหาช่วงโชตินี่แหละเป็นผู้รับงาน อันนี้ งานนี้ อาตมาภาพทั้งสองเนี่ยเป็นผู้มาร่วมงาน จากบารมีของมหาช่วงโชตินี่แหละนะ วันนี้นิมนต์ท่านพระมหาช่วงโชติ รับหน้าที่แทนผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางกันนิกาเป็นสาวซาสาวลื้อในยุคนั้นสาวงามผู้งาม ส่วนอาตมาภาพส่วนองค์ พระคุณเจ้าเบื้องขวามืออาตมาภาพ นี่คือท่านพระครูกิติสโรภาส จากวัดใหม่สกุฏตำบลทุ่งกระเต็นอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ท่านนี้ก็มาไกลเหมือนกันนะ แต่ว่าอุดรน่ะไกลกว่าเนาะแม่นบอก อุดรไกลกว่าเด้เนาะจากนี้ไปเนาะ อุดรเนี่ยไกลกว่าบุรีรัมย์ ท่านจึงมาถึงก่อนเนี่ยมาฉันภัตตาหารที่นี่ตอนเช้า ท่านพระครูกิติสโรภาสเนี่ยวันนี้นิมนต์ท่านรับหน้าที่แทนผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายมานพ เลี้ยงแม่ตาบอดอยู่กับแม่เพียงสองคน สยเมวาหังอัตตานังสมนามิส่วนอาตมาภาพนี้ จะรับหน้าที่แทนนางตุรุณีหญิงชราผู้ตาบอดผู้เป็นมารดาของมานพหนุ่มนั้น บัดนี้ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสดับพระธรรมเทศนานิทานธรรมะเรื่องบุพกรรมของพระโมคคัลลาณบัดนี้เทิน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้นะโมจบจำจวนฟังกระบวนเทศต่อ ก็เรียนเชิญทุกท่าน ให้ใจตั้งก็ต่อฟัง สุนันตุโยมจงตั้ง คอยเงียงสันดับเสียง อยู่นิโส ติตองเหตุผลได้หาคน มาโตตายแล้วหวังพรมาโหโกแม่น้ำใหญ่เกินสุธาสักกะไล สู่สวรรค์สันเก่าความเศร้าแม่นบ่มี ว่าโลกาเทือนี้ฉันได้ลวงมายาม น้อแม่ใหญ่เมื่อนี้บ่ต้องถามว่ามาหยังผู้สุคนก็คงหัวแถวเฮานี้บ่มาดูบ่มาหาว สองสามข้าวนั้นอย่างเก่งเถอกันเองโลดเด้ออย่าจงเกิดและเขิน คอยนี่ละแม่ใหญ่ที่เพิ่นเดินว่าหลวงพี่โอหลวงพ่อพิมพา เป็นมหาแต่เป็นเน้นเทศก็เป็นแต่ยังน้อยคนกันเลยอ่อนคอยพิมพาซึ่งสาเลอมหาพิมพา ไผก็เอินจังสี น้ำนี้ตั้งแต่ได้ ถึงพระเจ้าแผ่นดินสิทรงตั้งแต่งไว้ เป็นชั้นเอกพระครูหลวง มีพระราชทินนามว่า พระครูสุตตสารพิมลแต่บ่มีคนเอิ หากบังเอิญได้ยินเว้าแต่พิมพาน้ำเก่า อันนี้ย้อนว่าพวกผู้เฒ่าพาเว้าตั้งแต่ใด ที่คือคำที่กล่าวไว้เฮาเอิ้นหมู่ดาราหนังนั่นล่ะคุณโยมคนดังดังจังสมบัติเมธานีสรพงษ์ชาติจวบจนมรณะแล้วบ่เปลี่ยนไปเลยแล้วบักสมบัติเขากะว่าบักสรพงษ์เขากะเอิ้นฟังแล้วคิดอยากหัว สำหรับฉันแม้นเสียนมัวมัว กะหากบ่ถือสา ธรรมดา ธรรมดาแล้วแต่ไผ ถนัดเอิ้นขอเชิญตามใจเจ้าเอาจังใดคำบอกว่าเด้อแม่ใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ยสิมหาพิมพา เหลือพระครูแล้วแต่เจ้าถนัดเว้าบ่ว่าหยัง เมื่อนี้มาอีกข้าง คือสิแม่นพิมพาสามจังหวานั่นละไม่ใหญ่เชิญติดตามฟังธรรมเทศนาเสียงร้องพิมพาสองเสาไว้มัดชิมไว้พ้นผ่านไปแล้วบัดนี้ไว้ชราการพิมพาสามสืบไว้บ่ยอมให้พักเศร้า ตราบได้มีพวกเจ้านิมนต์อยู่บ่ผิดหวัง ยังกันดันจนถึงให้หอดพิมพาเก่า แม้นว่ากายสิแก่เฒ่าแต่ใจเอาบ่หยุดย้อนแก้วสิร้อนโรคสิห่มลุ่มต้องกะบ่ถอย เดี๋ยวนี้นั้นนะอันเบาหวานก็ยังคนอยู่บ่น้อย200กว่าก็ตามมันโรคความดันไขมันสูงคอเลสเตอรอลจงก็ตามมันทอนสิชนมันมาเทศซอยน้อแม่ใหญ่ ให้เสียงหวานน้อจังอ้อยให้สมแม่ ง ดังกะใจนั้นดอกนา จากไทย เว้ากับโยมเพียงน้อยถอยคำก่อนวางนี่ก่อนบัดนี้เข้าสู่ตอนเทศนาบาทแล เป็นเรื่องตอนนิทาน นะหันเข้ามาก้าวตานยายผู้บอดทั้งจองตาก่อนเด้อเป็นมารดานายมานพบอกลูกชายให้หมายพึ่ง ยามเมื่อถึงความเศร้าปันควันบัดนี้ ปันไฟเผาอย่างจูดจี ซื้อว่าตาเคยดีกลับมาบอดจอดจอยหลดใจน้อยอ่อนหรือไทย เพิ่นว่าทุกข์ยากให้อาการครบ32ตามีมองหูมีฟังอีกปากดังก็มีไว้ สิ่งใดๆบกพร่องก็พอทนไปตามวางเดี๋ยวนี้มองบ่เห็นทางมีแต่มือแปดด้านแสนเศร้าบ่สวงเอา มานพเอ๋ยขาของแม่ก็แม่นเจ้าตาของแม่ก็แม่นเจ้าอีกร่างแม่หมดทิ้งกาย เพิ่งลูกชายเพียงคนเดียวจะเที่ยวเกเรเด้อแม่มีมือก็จริงหน้าแม่มีขาก็จริงอยู่ แต่แนวผ้าเบิ่งดูคือสองตา นี่บอดสิ้นมองแล้วก็ทอมองนะมีแต่ให้แล้วก็ห้องพอได้เป็นความอกพอระบายความทุกข์แต่ละข้าวบัดยามกลม เขียดเห็นเด้ นะโอ้ย คิดเห็นข้าวแต่หลังพร คิดเห็นข้าวแต่หลังพูนยำตาดีบ่ยากใหญ่สิไปใส่มาใส่ ก็คือบ่เดือดร้อนเพิ่นพาหาวก็เสินใจ ตอนนี้ทำบ่ได้บ้านเพิ่นมวนโตเป็นทุกข์บ้านเพิ่นโศกต่อรถเงาเงาอุลา คือบา นี่แหละนาโบราณแจ้ง แห่งแท่งดูแห่งหูสอดว่าเหือลมบัดจอดตามบอดบัดแก่เท่าโพดจริงแท้อีหลี จังว่าสมนี้ คัวว่าอยู่ล้อวันตาย นะโอ้ย โอ้ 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 โอ้ยนายหลายเด้ นายหลายเด้ นายชีวิตแห่งคิดไปแห่งใจน้อยไผผู้เป็นคือคอยในโลกกาโลกลม แห่งคิดไปน้อแห่งกลมจมเอาอังอยู่ใน เอาละเอวังจอบภาคไว้บันความโศกใหญ่ชลาก่อนเด้อตัวรุนี้ผู้มันดาบนระกำสิเศร้านิ่งจังว่าขิงเอ้ยนอเจ้าผู้ขิงใบแห้งฝนตกมายังออกนอหากินตาเอ้ยนอ น้ำตามโยสุมา บ่มีเปลี่ยนให้ห่วงเห็นนานดอกนา จากทาง โอ้ย โอ้ย โอ้ย